เอาครับพี่น้องครับนี่แหละก็คือบุคคลคนหนึ่งนะครับสร้างผ้า <laughs> สร้างรายได้นะครับโดยลำแข้งเจ้าของนะครับขอแค่มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับเพิ่นก็สามารถ ปรับเปลี่ยนนะครับปัจจุบันนี้มีงานประจำอย่างเฮ็ดนะครับไอ้
ช่วงนี้หลักๆนะครับผมก็ ตั้งใจที่จะทำเพจเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ระหว่างทางนะครับระหว่างทางเดินนะครับ บางทีผมไปจังหวัดนู้น น้ำมันหมดเงี้ยครับผมก็ขอเขาทำงานบ้าง 4-5 วันพอได้ค่าน้ำมันผมก็ไปต่อเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้สู้ชีวิตอีหลีครับ
ล่าสุดนี่ผมก็ไปเนี่ยครับสิงสถิตอยู่กับวงการบ้านนกนะครับอันนี้เปิดเผยที่นี่ก่อนเลยนะไม่มีใครรู้ว่าผมไปทำอะไรอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมไป อาศัย ฟาร์มปลาไหลมาได้ค่าน้ำมันมาทอดหนึ่งแล้วผมตอนนี้ผมไปอยู่บ้านนกครับ
อ๋อเฮารับสั่งบ้านนกแม่นบ่
ก็ ประมาณนั้นส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำอะไรเราก็ต้องรู้ในสิ่งนั้นจริงๆด้วย
โอ้ โอ้โหพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อนะครับยูทูบเบอร์นะครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับอ้ายครับสวัสดีครับติดไมค์นะจักหน่อย
สวัสดีครับผม
นี่ครับอ้ายเรามีงานถ่ายทั้งนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องสอบถามนะครับ ชื่อเสียงเรียงนามก่อนเป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มา ออก ตะเวนถ่ายแล้ว เฮาขี่มอเตอร์ไซค์จังซี่ครับอ้ายเป็นคนทางไหนก่อน
ครับ ผมสวัสดีครับผมยะองค์แตกเกษตรซอกกราวนะครับ ผมทำเพจกับ YouTube เกษตรซอกกราวเนาะ ผมอยู่สุรินทร์ครับ บ่าวหลามครับ
เป็นคนอยู่สุรินทร์
ครับผมพอดีผมหาเรื่องมาถ่ายงานแถวนี้เพื่อที่จะมาหาบ่าวฉลามครับมาขอความรู้จากบ่าวฉลามหน่อยครับ
โอ้ตัวนี้หาเรื่องกันมันวะ
แมนครับคือหาเรื่องแรดมาแถวนี้ครับเพื่อที่จะมาหาบ่าวฉลามครับ
โอ้ เป็นจังไดครับในระยะการนะครับในช่วงที่เฮาเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือบ่การเดินทางมาครับ ความรู้สึก
ก็ ตอนนี้นะครับความรู้สึกครับก็มันมีอะไรที่ โลกใบนี้มันมีอะไรที่เราต้องค้นหาอีกเยอะเยอะมากมายเลยครับผม
ท้าทายแห้ง
แมนครับแล้วมันเป็นความชอบตัวเองด้วยว่าตัวเองต้องศึกษาไว้เยอะๆ
เฮ็ด ครับ เฮ็ดช่องมาโดนปานใด
YouTube น่าจะเกือบ3 ปีครับเพจก็ประมาณสักปีหนึ่งครับ
โอ้ เพจชื่อหยังครับผม
เกษตรซอกกราวครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเกษตรซอกกราวคือแปลว่าอะไรเนาะไอ้เพื่อนผมที่เป็นเขมรเขาบอกว่าซอกกราวเนี่ยเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมที่เป็นเขมรมันบอกว่าคำว่าซอกกราวคือหน้าตาดี
ซอกราวซอกกาวนี่
ใช่ ซอกกราวคือหน้าตาดี ใส่เกษตรไปก็คือเกษตรหน้าตาดีมันก็เหมาะกับผมมากเลยครับผมอันนี้เพื่อนผมที่เป็นเขมรบอกนะครับผมไม่ใช่เขมรนะครับมันเมนแต่ใดมันเมนเขมรแต่ใด
โอ้ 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 ครับผมพี่น้องครับก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เฮ็ดให้บ่าวสลามนะครับสะดุดตานะครับก็คืออ้ายเรามีความตั้งใจที่สูงแห้งนะครับ คนอื่นนะครับเขาอาจจะไปหยังที่สบายนะครับที่อ้ายเลือกเป็นหยังต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ครับเว้าให้ฟังนะ
ครับ เอาแบบจริงๆเลยหรือเปล่าครับ เราไม่มีตังค์ซื้อรถอย่างเขาไม่มีรถไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะครับ ก็ มันก็ตอนแรกมันมองเป็นอุปสรรคว่าเราอยากจะทำงาน YouTube เราไม่มีรถไม่มี อะไร ขับไปถ่ายคอนเทนต์เนาะ
อืม
ถ้าเราทำไปมันก็ได้ถ่ายคอนเทนต์อยู่แถวแถวบ้านข้างๆบ้าน
อ่า
มันไม่มีความหลากหลายให้ท่านผู้ชมเราดู
อืม อืม
ให้ FC เราดู
อืม
ทีนี้มันเป็นโจทย์ผมว่าแล้วทำยังไงเนาะผมจะได้ถึงความหลากหลายให้ FC ได้ติดตาม
เฮาต้องออกนอกพื้นที่
ออกนอกพื้นที่เอ้ารถไม่มีออกนอกพื้นที่ได้ยังไงเอาก็เลย เอาฉีกแนวหน่อยครับเอามอไซค์วิ่งละกัน
จากที่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาเฮาก็มาเสริมเติมแต่งม่วนทุกอย่างที่ออกมานี่คือศิลป์ของเฮาเป็นงานของเฮาเฮ็ดเองเบิดบ่ได้ไปจ้างทำ
ครับผม ครับ ทำเองหมดเลยครับผมอันนี้ทุกส่วนเลยครับอันนี้ได้แรงบันดาลใจจากพี่บอลพาเที่ยวครับ
อืม
แล้วเราก็ ไปแอบดูพี่มานานพี่เขามานานแล้วเราก็มาเสริมต่อว่าทำยังไงปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม อุปกรณ์เสริมครับพี่น้อง
ครับเราก็ได้แรงบันดาลใจตรงนะจากพี่บอลพาเที่ยวนะครับ
ครับ
หลายคนก็ทักว่าพี่บอลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมอันนี้พี่ยะพาหลงครับ
<laughs>
<laughs> หลงทุกที่ครับ
เอาบ่
ครับผม
บ้านเฮาไปจังซี่นี่การอยู่การกินเฮาจังไดครับอ้ายครับ
เดี๋ยวนะครับการอยู่การกินก็ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันมีเสบียงอยู่
โอ้เขาเอิ้นเสบียงบ่ครับ
เสบียง เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
โอ้
นี่เดี๋ยวจะให้เปิดกล่องให้ ทุกคนชมเลยครับก็จะมีเสบียงนี่มีพวกมาม่าครับ
อ้อ อ๋อ
มาม่ากาแฟนี่แก๊สนี่ประมาณนี้
ครับ อ๋อพวกปิกนิกอิหยังที่มันง่ายๆ
มันใช่สายไฟเผื่อได้ชาร์จอุปกรณ์เนาะเราทำงาน
ครับ
YouTube บางทีเราไม่ได้กลับบ้านนานๆเนาะแบตมันจะหมดมันเป็นอุปสรรคแต่เราแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้เนาะครับ
อ๋อครับ
การนอน
อืม
เปิดกล่องให้ดูเลยดีกว่า
คำไสนอนหันเลยบ่นี่ คำไสนอนหันเลยบ่นี่
แมนครับ
<laughs> เอาเปิดให้พี่น้องบ่ได้มีหยังแน่นี่ข้างในนี่
ก็ จากที่ผมบอกเนาะว่าเราต้นทุนเราน้อย
อืม
ต้นทุนเราน้อยเราก็พยายามที่จะ ความฝันเราสูง
ครับ
ความตั้งใจเราสูง
เออ
ทำยังไงเราถึงจะไปจุดนั้นได้เมื่อต้นทุนเราน้อยเราก็ต้อง ทำตัวให้เรามีค่าน้อยที่สุดไอ้ไม่ใช่ค่าตัวนะครับหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองอ่ะให้มันน้อยที่สุด
<laughs> อ๋อ เฮาลดค่าใช้จ่ายลงไปแต่ว่า
แมนครับทำตัวให้ด้อยค่าตัวเองไว้
ในช่วงที่เฮากำลังเติบโตเฮาต้อง save
ครับ
เพราะทุกอย่างคือต้นทุนในการออกเดินทาง
แมนครับ
อ่าใส่ครับข้างใน
ก็คือ เราก็ต้องค่ำไหนนอนนั่น นอนตรงไหนมั่งก็เคยไปขอพระนอนวัดนะครับมาม่าที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็ได้มาจากวัดเด้ครับ
ห่วย โอ้
ช่วยพระบิณฑบาตตอนเช้าพระท่านเมตตาให้
ครับ
ที่หลับที่นอนมาเอ้ยไม่ใช่ที่หลับที่นอนมาม่ามาก็กินเยอะครับให้มาเยอะเหลืออยู่ประมาณนี้
อืม อืม อ๋อ
แต่บางมื้อเราก็ไปกินอาหารตามสั่งเอาไก่ปงไก่ปิ้งอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อ
อันืนี้ครับชุดนอนอันนี้ก็เป็นเต็นท์อันนี้เต็นท์พี่ตั๊ก
ม
บ้านเราฟาร์มบริจาคมาให้ครับ
โอ้ก็ได้มาจากFC
นี่
นำแล้วก็พวกพี่ๆเข้าเฮานำ
เป็นถือว่าเป็นพี่ตั๊กนี่เป็นพี่สาวผมได้มาก็เพราะว่าผม ก่อนที่ผมจะออกเดินทางเนาะผมมีรถแล้วผมไม่มีค่าน้ำมันผมก็ไปช่วยพี่ตั๊กเขาทำงาน
อืม
ที่ฟาร์มปลาไหลนะครับไปช่วยเดินท่อระบบน้ำเพื่อ พี่ตาแกเมตตาให้ค่าน้ำมันอุดหนุนมาด้วยแล้วก็ซื้อเต็นท์มาด้วยเพราะว่าเราเหมือนพี่สาวนะพูดคุยว่าเราอยากจะทำอย่างงู้นอย่างนี้เนาะแกก็เมตตาอุดหนุนมาให้
ครับผม
นี่ก็เต็นท์นี่เป็นเปครับเป เผื่อปลูกนอนเรานอนโซลาสาราเซเลอร์อะไรเงี้ย
ง่วง ง่วงใส่เอาในถังมาท่านเปิดอยู่เนี่ย
อ๋อได้ถังอ๋อลืม
โอ้ยเนาะพี่น้องเขาก็ถ่าเบิ่งอยู่
ดูลุ้นนะครับว่าจะเจอตุ๊กตายางหรือเปล่า <laughs> นี่ครับผม
โอ้ มีขนาดนั้นเนาะบ่ครับ ไม่หยังล่ะครับนี่
นี่ครับ
อ๋อเป็น
เป็นหมอนนี่ก็ขโมยพี่ตั๊กมา
อ๋อ
นี่เสื้อครับ
ครับครับ
เสื้อก็มีแต่ช่อง YouTube นะครับนี่ของ
พี่ต้น
บ่าวทุ่งกุลาอันนี้บ่าวทุ่งกุลานะครับ
หรือไปเข้าไป
อันนี้อาจารย์ต้น
อืม
ทุ่งกุลานี่
ครับ
ก็บอยพันปลา
<laughs>
คือทั้งตัวนี่แทบจะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยครับเหลือแต่กางเกงในกางเกงในยังมีอยู่ก็เป็นเนี่ยครับที่หลับที่นอนก็เอามาแค่นี้ครับผม
ครับ โอ
พอนอน้ได้ค่ำไหนนอนนั่นง่ายๆครับ
โอ้ครับพี่น้องครับนี่คือ คำว่าบ่มีทุนนี่เฮาสามารถที่จะพลิกแพลงได้หรือบ่เฮ็ดให้เฮานะครับมีคุณค่าหรือบ่ สร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มสร้างความรู้นะครับสำหรับคนที่เบิ่งคลิปของช่องไอ้ ช่องไอ้นี่มันคือเอิ้นยาก เอิ้นว่า
เกษตรซอกกราวครับเกษตร
ราว
ครับซอกกราวเมื่อกี้ที่ผมอำเล่นนะครับ
กราว เขาเอิ้นว่ากราวบ่ครับ
เกษตรซอกกราวก็คือเกษตรบ้านนอกอะครับ
อ๋อเกษตรซอกกราว
ไอ้เมื่อกี้หน้าตาดีผมล้อเล่นนะครับพอดีหลักฐานมันฟ้องด้วย
อ๋อเกษตรซอกกราวเนาะ
นี่ วิธีการ save ของผมนะครับนี่บ่าวฉลาม
ครับ
ขนาดน้ำผมยังห่อจากที่บ้านมาเลยครับผมไม่ซื้อกินได้ครับ นี่
อ้าว
สไลด์
ใส่ละมันอยู่ใส่ละนี่ อ๋อน้ำบ่
น้ำมันอยู่ใต้เบาะ อยู่ใต้เบาะ
อ๋อ โอ้ยผมก็ลุ้นเลยว่าน้ำ
นี่ มันอยู่ใต้เบาะ
อ๋อการสไลด์เขาก็เฮ็ดเอง
แมนนี่เราห่อมากิน
โอ้
อันนี้ถ้าไปซื้ออันนี้ โอ้ยโทษ
ครับ
น้ำขวดเราไปซื้อ10 บาทเนาะ
อืม
วันหนึ่งเรากิน10 ขวดมันก็100แล้ว
อ่า
100เก็บตังค์100ไว้เติมน้ำมันทำให้เราไปได้ไกลมากขึ้น
อืม
ก็คือบางคนว่าบอกเออทำไมผมมันรันทดอะไรอย่างนี้จังเลย
อ้าว YouTube นี่
ผม
ปกตินี่มันต้องแบบต้องพุ่งจวดจ้าดได้ครับ
ต้องโกโก้ใช่ไหม
ต้อง บ่ถึงกับว่าโก้ครับแต่ว่า
นะ
มีเหมือนกับแบบว่ามีรายได้มีหยังแล้วเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันขึ้นไปกว่านี้นะครับหรือเป็นช่วงใดหรือจังหวะใดนะครับเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังหน่อยครับจุดนี้
อ๋อครับ บางคนนะครับที่ เขาบอกว่าเป็น YouTube เป็น
ต้องมีเงินหลายแท้แหละ
มีเงินรายแท้ๆผมจะบอกว่าชีวิตจริงนะครับกว่าที่เขาจะมีเงินหลายนะครับ
อืม
เขาต้องแบบ มันไม่ได้เยอะเนาะส่วนแบ่งการตลาดเนาะมันไม่ได้เยอะนะครับ
อ่า
บางทีมันยัง ผมออกไปเดินทางถ่ายคลิปนึงนะครับผมทำคลิปมาคลิปนึงมันยังไม่ได้ค่าน้ำมันเลยครับยังไม่คุ้มเลยครับ
อ๋อคือช่องเฮาบ่ทันใหญ่บ่ทันปังบางที่นี่ก็เพิ่งผ่านกฎด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ แมนครับเหมือนอย่างของเกษตรซอกกราวเองก็ติดปัญหาเยอะเพิ่งจะสร้างรายได้นะครับ
เอาครับพี่น้องครับนี่แหละก็คือบุคคลคนหนึ่งนะครับสร้าง <laughs> รายได้นะครับโดยลำแข้งเจ้าของนะครับขอแค่มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับเพิ่นก็สามารถ ปรับเปลี่ยนนะครับปัจจุบันนี้มีงานประจำหยังเฮ็ดนะครับอ้าย
ช่วงนี้หลักๆนะครับผมก็ ตั้งใจที่จะทำเพจเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ระหว่างทางนะครับระหว่างทางเดินนะครับ บางทีผมไปจังหวัดนู้น น้ำมันหมดเงี้ยครับผมก็ขอเขาทำงานบ้าง 4-5 วันพอได้ค่าน้ำมันผมก็ไปต่อเงี้ยครับ
อ๋อ โอ้สู้ชีวิตอีหลีครับ
ล่าสุดนี่ผมก็ไปเนี่ยครับสิงสถิตอยู่กับวงการบ้านนกนะครับอันนี้เปิดเผยที่นี่ก่อนเลยนะไม่มีใครรู้ว่าผมไปทำอะไรอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมไป อาศัย ฟาร์มปลาไหลมาได้ค่าน้ำมันมาทอดหนึ่งแล้วผมตอนนี้ผมไปอยู่บ้านนกครับ
อ๋อเฮารับสั่งบ้านนกแม่นบ่
ก็ประมาณนั้นส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำอะไรเราก็ต้องรู้ในสิ่งนั้นจริงๆด้วย
โอ้ ครับ
ผมวางแผนที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองนะครับ หมายถึงว่าเราอยู่ในเกษตรเนาะ เราทำช่องเกษตรแน่นอนแหละบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยไอ้นี่มันได้แต่ถ่ายไม่เห็นมันทำอะไรเป็นรูปธรรมเลย ก็ผมจะบอกว่าการเกษตรจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะมีแค่ความคิดอยากจะทำแล้วคุณทำได้เลยนะครับ
โอ้
ปัจจัยที่สำคัญมันต้องมีทุนนะครับ แล้วมีทุนด้วย หนึ่งต้องมีทุนสองคุณต้องมีความรู้ไม่นั้นคุณจะเอาทุนที่คุณมีอยู่มาละลายทิ้ง
ครับ
ซึ่งผมถ่ายมาหลายฟาร์มนะครับผมก็ค้นพบความจริงตรงนี้นะครับผมก็เลยว่า ผมจะพยายามไปถ่ายให้ทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะเลือก เกษตรแน่นอนแหละผมจะทำเกษตรแต่เกษตรอะไรล่ะที่เหมาะกับจริตอย่างผม เหมาะกับทุนที่เรามีอยู่
โอ้
เราจะไปเก็บเกี่ยวความรู้ตรงนั้นเพื่อที่จะทำทีเดียวโดยที่ว่า เงินตรงนั้นอ่ะอัตราการเสี่ยงมันน้อยที่สุด
ครับผมพี่น้องครับจากที่ได้ยินเรื่องราวของอ้ายเล่านะครับที่เว้ามาเราถือว่านะครับเป็นคนที่น่าค้นหานะครับจังใดก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจนะครับของช่องเกษตรซอกกลาว
ซอกราวนะครับผม
ซอกกลาวบ่
นี่ครับตามนี้เลยครับนี่เราก็
ซอกกลาวนะครับพี่น้องครับเพราะว่าอ้ายเราเป็นคนที่แบบว่าหาได้ยากคือกันนะครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่น่าที่จะให้กำลังใจกันนะครับผู้ใดพบเห็นหรือผู้ใดต้องการแนะนำสวนและฟาร์มนะครับติดต่ออ้ายเราได้นะครับเพื่อเป็นแรงและกำลังใจนะครับเพื่อการต่อยอดสร้างฝันต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะขอบคุณที่เขามารับชมและก็ติดตามสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับขอบคุณครับบ่าวฉลามครับ